Copy Trip โชว์วิวกับ 1 จุดห้ามพลาด Matterhorn เมืองเซอร์แมทสวิตเซอร์แลนด์ ณจุดนี้นี่คือยอดเขาที่คนอยากถ่ายรูปมากที่สุดแห่งหนึ่งบนโลก แต่หากอยากได้วิวสวยๆ ภาพดีมีแสงสีทองฉาบอยู่บนยอดเขาแบบในคลิป คงต้องตื่นแต่เช้าตรู่มาเก็บภาพความประทับใจนะครับ สำหรับจุดถ่ายรูปนั้นมีให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นบริเวณสะพานริมคลองเมืองแซแมท หรือบริเวณที่พัก River House 1853 ที่พักบนยอดกระแกตก็ตาม คลิปหน้าพาไปญี่ปุ่นกับงานไฟที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นาบาน่าโนซาโต Winter Illumination ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ อ้อแล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ